ครับเหรียญที่นำมาให้ดูวันนี้ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อทองวัดดอนสท้อนรุ่นแรกครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสร้างในปีพ.ศ. 2486 ครับ แจกในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญปั๊มรูปตะพาบแบบมีหูในตัวนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยสร้างด้วยกันสองเนื้อคือเนื้อเงินกับเนื้อทองแดง นะครับ ข้อมูลที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยนะครับ ภาพเหรียญเนี่ยก็จากนิตยสาร สปิริตครับที่จัดจำหน่ายในปี 2548 ครับจากคอลัมน์ศึกษากับเซียนเหรียญโดยอาจารย์เพชรท่าพระจันทร์นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็มีการทำปลอมเลียนแบบแล้วนะครับโดยเหรียญปลอมเนี่ย มีการทำออกมาในปี 2546 นะครับ อาจารย์เพชรท่าพระจันทร์เลยชี้ตำหนิ เหรียญให้ดูคร่าวๆดังนี้นะครับ ดับแรกเลยนะครับด้านหน้าเหรียญเนี่ย เหรียญรุ่นนี้จะมี2บล็อกนะครับก็จะมีบล็อกพิมพ์นิยมนี้ก็เรียกเป็นพิมพ์ลึกนะครับไอ้รูปที่เห็นนี่ก็คือเป็นพิมพ์ลึกนะครับ จุดสังเกตแรกก็คือตรงดวงตาของหลวงพ่อนะครับ จะลึกชัดแล้วก็คมนะครับ ต่อมาก็ริ้ว ผิวหนัง ริ้วจีวร จะชัดและคม ริ้วจีวรตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ผิว รอยยับของผ้ารอยยับของผิวหนังเนี่ยจะชัดคมสวยงามนะครับ แล้วก็ตัว สันเหรียญเนี่ยครับจะขึ้นตั้งคมสวยงามครับ ตัวสันเหรียญเนี่ยครับ ตั้งคมสวยงามนะครับ นี่ลักษณะด้านหน้าเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับด้านหลังเหรียญนะครับจุดที่อาจารย์เพชรท่าประจัน แนะนำว่าควรจะพิจารณาเลยก็คือตรงลักษณะการปลิ้นตรงหูเหรียญตรงนี้ครับ นะฮะ หลังจากนั้นก็ให้ดู ขอบสันเหรียญตรงนี้ฮะ นะฮะ ขอบสันเหรียญเนี่ย เหรียญแท้ส่วนใหญ่จะมีนะครับ นะ แล้วก็ให้ดูความคม อย่างเช่นตรงที่ ตัวยันตัวนี้ครับ ตัวหน้าตัวนี้นะครับ หางตัวหน้าเนี่ย แกะเกินแหลมๆมีเส้นเกินแหลมๆออกมานะครับ จากนั้นก็พิจารณาโดยรวมครับ เส้นยันตั้งตรงเส้นกรอบยันตั้งตรง ตัว กรอบเหรียญขอบเหรียญ คมตั้งตรงอย่างเงี้ยครับ นี่คือเป็นหลักการพิจารณาอายุของเนื้อโลหะต้องเก่าได้ตามอายุนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้สร้างมาตั้งแต่ปี 2486 ครับ นี่คือลักษณะคร่าวๆในการพิจารณาครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ